ตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะ ป้าดาทำอะไร
กำลังรดน้ำมะระอยู่ค่ะ
โอ้โห
ดูนี่ดูออกลูกเยอะเลยค่ะ
ไหน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูลูกก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวระวังน้ำเปียกนะ อ้าย น้ำเปียกค่ะ เปียกน้ำไม่ใช่น้ำเปียก นี่มะระ ว้าว เป็นมะระอะไรมะ
เขาเรียกมะระอะไรคางคกหรืออะไร
เออ มันมีหลายพันธุ์นะ
เออ ถ้าว่าขี้นกมันจะเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ลูกใหญ่ๆ
ว้าว เราเก็บกินวันนี้ได้เลยนะมานี่
ได้ได้ได้
อันนี้กำลังพอเหมาะเลยนะคะ โอ้ย เวลาเขาออกนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะอยู่
นี่ไงเต็มต้นเลย มะระ มะระคางคก มันมีมะระกบไหม
ไม่รู้
มีมะระกบไหมนี่
มีแต่มะระขี้นกแต่มันเล็กเนาะ
อันนี้เกิดเองหรือว่ามามีปลูกจ๊ะ
ปลูกเลยเนาะ เห็นเขางอกก็ต้องดูแล
เดินตามรอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านป้าดานะคะ เราก็จะเห็นอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตย ต้นกล้วยนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ใบกระเพราใบเลื่อยต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง ในช่วงนี้จะเป็นฤดูแล้งนะคะ แต่ว่าบ้านป้าดานี่จะเขียวชอุ่มพุ่มไสวอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็คือความ โอ้ อันนี้ออกผลแล้วนะ อันนี้ออกผลแล้วนะคะ อันนี้ผลอะไรเอ่ย
เรียกอะไร
ละมุด
เออ
ละมุด ใช่ไหม
นี่แหละต้นละมุดไม่ใช่ลำไยนะคะ
เออ อันนี้ละมุดนะคะ นี่ละมุดค่ะ
ละมุดพันธุ์ใหญ่นี่แต่
คุณยายขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ